เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่าน วันนี้ก็ออกพรรษา ได้มา1 วันแล้ว ญาติโยม ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลกันอย่างจุใจ เพื่อหวังบุญและหวังกุศล ทำบุญก็ได้บุญคือความสุขใจ แต่เจตนาของพระพุทธเจ้าต้องการให้ญาติโยม นำหลักธรรม เข้าไปพัฒนาจิตใจ ยกระดับจิตใจของตน ให้ได้รับประโยชน์ ในการชำระกายให้สุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตตั้งมั่นอยู่ในสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ละมิจฉาทิฏฐิละตัวทิฏฐิมานะให้ออกจากใจไป เพื่อจะได้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขสงบ เพื่อ การพัฒนา สะสางชำระซักฟอก ความโลภให้เหลือเบาบางความโกรธให้เหลือ ไม่มากความหลงอย่าให้เกิดขึ้นมีในจิตสันดาน โดยใช้ยึดหลักในพระธรรมคำสั่งสอนเมื่อความโลภความอยากได้ ความอยากมีอยากเป็นเกิดขึ้นจนเกินกำลัง ก็จงได้หยิบยกมรณานุสติมาพิจารณาว่าชีวิตมนุษย์เราทุกคนจะต้องตายในปลายทางเกิดมาแล้วต้องตาย ไม่มีอะไรเป็นของตัวของตนไม่มีอะไรที่เราบังคับได้ไม่มีอะไรจะไปกับเราได้ไม่มีอะไรที่จะอยู่คงที่ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสภาวธรรม ของความเป็นจริง ฉะนั้น เราพิจารณาถึงตัวนี้ด้วยปัญญา ด้วยนี้แหละจึงได้ให้รักษาศีลให้สะอาดเพื่อสลัดความเห็นแก่ตัวไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและบำเพ็ญทานการกุศลเพื่อ สละมัจฉริยะความตนีเหนียวแน่นให้ออกไปจากจิตออกจากใจให้เหลือคงเบาบางให้มีการแบ่งปันให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นในด้านการ พระพุทธศาสนา ในด้านทานสงเคราะห์ต้องแยกกันทานสงเคราะห์คือ ให้สำหรับผู้ด้อยหมดโอกาส คือผู้ที่ทำมาหากิน ที่กระท่อนกระแท่นขัดสนแต่ขยันหมั่นเพียรแต่ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องสนับสนุนนะคนขี้เกียจค้านไม่ต้องสนับสนุนแล้วก็ไม่ต้องที่จะต้อง อาเลียรอบให้มากเกินไปต้องดูคนที่ดีต้องคนขยัน จึงจะได้ช่วยกันถ้าหากว่าเราให้คนเกียจคร้านมาทั้งประเทศเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกันรออ้ามืออย่างเดียวบุญไม่ทำนี่ บุญก็ไม่ทำอยากได้ข้าวกินก็ต้องทำนาอยากได้เงินก็ต้องทำงานอยากกินมะพร้าวก็ต้องปลูกมะพร้าวอยากกินกล้วยต้องปลูกกล้วย อยากได้สิ่งดีก็ต้องให้สิ่งดีอยากได้ของเลิศต้องให้ของเลิศอยากให้ของประเสริฐอยากได้ของประเสริฐก็ย่อมให้ของประเสริฐเพราะฉะนั้นสิ่งใดเราให้อย่างไรเราย่อมได้รับอย่างนั้นแต่เราไม่ได้ฝึกให้เลยแล้วเราจะเอาเนื้อนาบุญมาจากไหนล่ะ เอาเนื้อนาบุญมาจากที่ไหนน้ำคลองยังแห้งน้ำบ่อก็ซึมซับได้บ้างบางคราวก็ขาดสายไปเช่นเดียวกัน ฉะนั้นบุญกุศลต้องทำ ถ้าเราไม่ทำเราไม่รู้จักให้เราจะมาจากไหน ไม่รู้จักเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วจะเอาอะไรไปถอนเอาอะไรไปเบิกเอามาจากไหน ข้าวไม่ทำเนี่ยจะเอาไหนมากินงานไม่ทำจะเอาเงินไหนมาใช้ ดีไม่สร้าง แล้วจะเอาความดีที่ไหนให้คนอื่นเขามาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อยู่ตลอดเวลา มันต้องดีด้วยบำเพ็ญดีด้วยทำดีด้วยทำบุญด้วยทำกุศลด้วย ของเหล่านั้นมันจึงจะมีมาเหมือนกับต้นน้ำลำธารเราต้องปลูกป่า ต้นน้ำลำธารเราไม่ทำลายต้นไม้ลำธารต้องมีพยายามรักษาต้นลำธารไว้ดี มันก็จะมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาไม่ขาดสายให้เราบริโภคและให้เราประกอบอาชีพเป็นสัมมาชีวะได้อย่างสุจริต ทีนี้เราไม่ทำเราไม่ช่วยกันรักษามันก็พังก็ทลายเมื่อเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอุทกภัย วาตภัยอัคคีภัยก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้จักช่วยกันเราไม่รู้จักให้ เวลาให้โอกาสบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบุญบำเพ็ญสาธารณกุศลจะเอาเท่าแต่จะเอาเท่าแต่จะอยากได้เท่าแต่จะให้เขาสงเคราะห์ รอให้เขาให้งอมืองอเท้าไม่รู้จักทำมาหากินอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นคนเกียจคร้าน คนเกียจคร้านเนี่ย ยากนักที่จะส่งเสริมยากนักที่จะอุปถัมภ์ เพราะถ้ามีมากเข้าเนี่ยกองทุนก็ไม่รู้จะเอามาจากไหนกันเพราะฉะนั้นทุกคนต่างก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรและเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ทำในสิ่งที่ทุจริตทำในสิ่งที่ทุจริตไม่สุจริตก็คุกตาราง มันมีความสุขในเบื้องต้นและสุขสุขดิบดิบในเบื้องต้นพอหลอกเข้ามาโกหกเข้ามาลวงเข้ามามันก็ได้เบื้องต้นแหละพอสุดท้ายแล้วก็ติดคุกติดตารางทุกขเวทนาเดือดร้อนกินไม่ได้นอนไม่ได้เวลานี้เห็นได้ชัดเจนนะกรรมตามทันไม่ว่าใครนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างถ้าทำกรรมชั่วทำทุจริตประกอบอาชีพเป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างเนี้ยผลสุดท้ายคุกตารางผลสุดท้ายกรรมต้องตามทันกรรมเนี่ยนะ มันอาจจะมองเห็นช้าหน่อย แต่จิตใจคนที่ทำชั่วเนี่ยมันฟุ้งอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับจุดไฟเผาเติมน้ำมันอยู่ตลอดเวลามันหาความสุขไม่ได้เราดูภายนอกก็น่าจะมีความสุข แต่ท่านในจิตใจของบุคคลที่ทำกรรมชั่วเนี่ยไม่เป็นสุขหรอก เหมือนยกตัวอย่างเราเป็นต้น เราจะกระทำอะไรผิดเนี่ยเราก็ระแวงอยู่ตลอดเวลาเหมือนโบราณท่านกล่าวว่างัวสันหลังหวะพอกาบินผ่านก็ควรจะโฉบฉวยจิกเอาในหลังไปกิน เพราะฉะนั้นคนเราก็เหมือนกันถ้าทำสิ่งใดไม่ถูกต้องทำสิ่งใดที่มันไม่ชอบ มันก็ย่อมระแวงและแต่ผลกรรมเนี่ยตามทุกคน ทำกรรมชั่วเนี่ยใครทำกรรมใดย่อมได้รับกรรมนั้นกรรมมุโนปติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมอันใดที่ก่อก็ต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นๆไม่มีใครจะหลุดพ้นจากกรรมนั้นไปได้เลยเพียงแต่ช้าหรือเร็ว เพียงแต่แสดงออกให้เห็นหรือไม่แสดงออกให้เห็นกรรมบางฉลาบางอย่างแสดงในภายในเรียกว่าทำให้จิตใจฟุ้งกินไม่ได้นอนไม่หลับทำให้เกิดฟุ้งซ่านสับสนกระวนกระวายกรรมบางอย่างแสดงออกให้เห็นชัดเจนอันนี้ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายการบำเพ็ญบุญการบำเพ็ญกุศลในเทศกาลก็ทำได้ประมาณ อย่าทำให้เกินประมาณอย่าทำให้เกินเหลือเกินเลยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็หาเนื้อบุญที่มันดีๆเนื้อบุญที่ดีๆโบราณท่านกล่าวไว้ว่า พระภิกษุสงฆ์องค์เณรพระเจ้าทั้งหลายเป็นหน่อเนื้อนาบุญของโยมญาติ นาดีๆทำแล้วได้บุญหลายถ้าไปเจอนาขี้ร้ายทำแล้วไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเราก็เลือกหานาดีๆที่จะทำ เรามีที่นาดีๆหว่านเมล็ดพืชดีๆลง ไปหว่านข้าวดีๆเข้าไปลงในนานั้นก็ย่อมออกรวง มาให้เราเป็นข้าว มาคืนกินมาทำกินมาหุงกินกันก็เพราะว่าเราหว่านนาที่ดี ถ้าไปทำในนาไม่ดีก็ได้ผลน้อยได้เหมือนกันแล้วแต่ได้ผลน้อยฉะนั้นการบำเพ็ญทานที่พูดไว้แล้วนะการแบ่งปันนี่จะต้องทำจะต้องสละต้องทำเรามีกำลังกายเราทำกายเรามีกำลังสติปัญญาเราก็ใช้สติปัญญาเรามีกำลังในวาจาเป็นปิยวาจาเราก็ใช้วาจากายวาจาเราเนี่ยทำให้เป็นประโยชน์ได้หมดโดยสุจริตที่เราอยากจะทำในสิ่งที่ดีงาม บำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบุญเราทำได้ทุกทางช่วยได้ใครมีกำลังกายทำกำลังกายใครมีแรงทำแรงใครมีวาจาพูดดีใคร ได้ส่งข่าวบอกข่าวได้ดีเราชักชวนคนเราทำให้คนทำความดีได้เราก็ทำเรามีจิตคิดบริสุทธิ์เรามีไอเดียเรามีความคิดที่ดีๆเรางอกงามขึ้นมาเราก็ทำเราก็แนะนำส่งเสริมสิ่งเหล่านี้สัพพทานังธรรมนาธรรมทานังชินาติการให้วิชาธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงเพราะฉะนั้นคนที่ช่วยในอย่างไรก็ได้หมดขอให้ทำเถอะแต่ต้องทำด้วยสุจริตนะ ต้องทำด้วยสุจริตนะบุญกุศลจึงจะเกิดขึ้น ฉะนั้นทำทานก็ต้องทำให้ถูกที่สงเคราะห์ทานก็ต้องทำให้ถูกที่ บำเพ็ญกุศลก็ต้องทำให้ถูกที่ทำไม่ถูกที่ผิดที่ผิดทางมันไม่เกิดประโยชน์อะไร เหมือนกับเราเอาน้ำใส่โอ่งรั่ว โอ่งมันรั่วโอ่งมันแตกใส่ไปเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มหรอกเหมือนกับทำทานน่ะ ทำทานทำบุญถ้าเราทำไม่ถูกที่ทำไม่ถูกโอกาสทำไม่ถูกบุคคล มันก็จะไม่ได้ประโยชน์อันใดเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าการทำบุญทำทานการให้ทานอะไรก็แล้วแต่ จะต้องทำให้ถูกบุคคลทำให้ถูกที่ทำให้ถูกโอกาสติดตามผลนั้น แล้วมันจึงจะได้เป็นบุญเป็นกุศลเห็นดังสมความปรารถนาการทำบุญก็เพื่อที่จะให้มาเป็นเนื้อนาบุญของชีวิต ประโยชน์ก็คือความสุขใจสงบใจเมื่อได้คิดถึงเมื่อได้ระลึกถึงก็มีความสุขใจบุญทำแล้วเป็นความสุขใจธรรมะปฏิบัติแล้วจะนำไป พยุงจิตใจของตนเองไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ให้กระวนกระวายไปตามกระแสของสังคมกระแสอารมณ์ของเรา ไม่ให้คิดฟุ้งไปในทางฝ่ายอกุศลธรรม อกุศลกรรม ฉะนั้น เราทำอะไรก็ได้แต่ทำให้ถูกต้องเพราะพระธรรมคือธรรมชาติธรรมชาติที่ทำให้เราถูกต้องเดินถูกต้อง คิดที่ถูกต้องทำถูกต้องพูดถูกต้องใฝ่ดี พูดดีทำดีคิดดีอย่างนี้ชีวิตเราก็จะเป็นสุขชีวิตเราก็จะเจริญอย่าสักแต่ว่าทำอย่าทำให้ผ่านๆต้องทำแล้วต้องให้มีผลต้องทำให้มี ทำแล้วต้องให้มันเป็นประโยชน์ ทำแล้วต้องให้มันมีเนื้อเยอะๆอย่าไปเอากระดูก อย่าไปหลงกระแสสังคมทำตามว่าใครว่าตรงไหนไปนั่นอย่าไปว่าอย่างนั้นเราทำด้วยความศรัทธาทำด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ทำเพราะการบังคับไม่ใช่ทำเพราะเขาชักชวนไปทำต้องตั้งใจจะทำบุญบุญทำตรงไหนก็ได้หมดแหละ คิดดีทำดีทำที่ไหนได้หมดแหละ เนื้อนาบุญเราก็เลือกเอา นะอย่าทำบุญด้วยความเชื่ออย่าทำบุญด้วยความงมงายต้องทำบุญด้วยสติทำบุญด้วยปัญญาแล้วเราจะได้บุญแล้วเราจะได้สติแล้วได้ปัญญาปัญญามีเกิดขึ้นเพื่อจะดับความทุกข์ทั้งปวง พระพุทธเจ้าสอน ให้มนุษย์ชนทั้งหลายมีปัญญา คนมีปัญญาเนี่ยไม่มีทรัพย์ก็หาทรัพย์ได้ ทำอะไรไม่มีปัญญาก็ทำได้หมดคิดได้หมดแก้ไขปัญหาได้หมด ฉะนั้นคนมีสติคนมีสัมปชัญญะเนี่ยจึงมีความสงบสุขได้ง่าย คนมีสติทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก คนขาดสติทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องยังสติให้มั่นคงเพราะชีวิตเราจะได้เจริญงอกงามไปบุญบุญนี่แหละเป็นที่พึ่งปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปนินันติบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งของมนุษย์ชนทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้าย่อมเป็นที่พึ่งในตลอดเวลาเพราะบุญเป็นที่อาศัยของกายวาจาใจ และกายวาจาใจที่สุจริตทั้งสามทวารนี้แหละ จะทำให้เราบ่อเกิดเนื้อนาบุญไปสู่มรรคผลและนิพพานได้ จงทำบุญให้เป็นที่พึ่งสำหรับตัวเองอย่าทำบุญเพราะ ตามกระแสอย่าทำบุญเพราะว่า เราอยากเด่นอยากดังทำบุญเพราะเราอยากช่วยสงเคราะห์เราอยากได้บุญเราอยากสะสมบุญดังพุทธภาษิตได้ตรัสไว้ว่าสุโขปุญญสะอุจโยการสร้างสะสมซึ่งบุญนั้นจะนำสุขมาให้คนทำดีด้วยสะอาดบริสุทธิ์คนทำบุญที่สะอาดบริสุทธิ์บุคคลเหล่านั้นก็ย่อมมีความสุขใจและชีวิตก็จะสงบสุขด้วยประการฉนี้แล